สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำเมนู ต้มแซ่บเนื้อเปื่อยนะครับผม อันนี้เราจะต้มแยกไว้ก่อนแล้วค่อยมาปรุงทีหลังนะครับ เราต้มจนเปื่อยนะครับ ส่วนที่เรามาใช้ก็จะเป็นส่วนของเอ็นแก้วแล้วก็เนื้อเศษเนื้อนะครับผม นะครับ เปื่อยมากครับผม เราจะทำต้มแซ่บหรือต้มขมเราค่อยมาปรุงเอา อีกครั้งนะครับ เอ็นแก้วเปื่อยๆน่าทานมากครับผม นี่ครับ พอเราตักแยกออกมาแล้วก็มาปรุงได้เลยครับ เริ่มจาก ใส่ ผงนัวนะครับผม แล้วก็ พริกผงนะครับ น้ำปลา ตามด้วยมะนาวครับผมความเปรี้ยวแล้วแต่คนชอบนะครับผม ชอบเปรี้ยวมากก็ใส่เยอะหน่อยครับผม จากนั้นคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันครับ นี่ครับ ถ้า รสชาติก็อยู่ที่คนชอบนะครับเผ็ดมากเผ็ดน้อยหรือว่าอะไรก็ ถ้าชิมได้เป็นรสชาติที่เราต้องการก็สามารถใช้ได้เลยครับผม จากนั้นเราก็ใส่ผักลงไปครับ นี่ครับเป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับผม เมนูง่ายๆครับ ต้มแซ่บเนื้อเปื่อยครับ เสร็จเรียบร้อย ตักใส่ถ้วยแล้วก็ ทานได้เลยครับผม นี่ครับเนื้อเปื่อยเอ็นแก้วเปื่อยๆยั่วๆครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ